ขอบคุณครับแม่เอาแล้วก็วอนรักวอนรัก แม่อย่าเขินสิ วอนรักนะวอนรัก ฟังเพลงหมอนร้องไห้ โอ้ใจ เหมือนมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีกันแสงแสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว จับมือแบบบลูทูธ ครับได้ครับแม่ นี่นะ กอดแก้จนเหรอครับอ๋อขอกอดหน่อยไม่ได้กอดนานหนูก้มได้แค่นี้แม่หลังยอก ถ่ายรูปหน่อย ให้นะแม่ โอเค กอดแก้จนนะเนี่ย ไอ้ร้องไงนะแม่คิดถึงมานานแล้วจ้าจ้าจ้าไอ้เดี๋ยวนั้นนึกเนื้อก่อนลืม ไอ้กอดแก้จน มานะนามนขอกอดแก้จนสักหน่อยกอดแค่เพียงค่อยๆไม่ให้รอยกอดนี้ ขอบคุณครับ ฮะ ส้มอ่ะ เอาส้มออกอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวแม่เขาน้อยใจ ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม่จะไปกินไอ้ต่อจะไปกินหรือเปล่า จับมือได้เลยแม่จ้า จ้า รักมันจะจุ๊บๆด้วย รักที่สุดในโลก และแฟนน่ะ ดูทุกวันเลยตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่เล็กชี้ตรงไหนนะเมื่อกี้